สวัสดีครับ วันนี้กินเที่ยวกับน้าอั๋นพามากินนะครับ งานเทศกาลผู้หญิงทำกินนะครับที่ห้างแปซิฟิกพาร์คศรีราชาชลบุรีนะครับ มีของกินมากมายเลยครับ นี่ก็เป็นปลาจับหลักนะครับ มีกุ้งดอง มีหอยดองซีอิ๊วนะฮะ มีปูไข่ดองด้วยนะฮะ โอ้ น่ากินมากครับ มีปลาแซลมอนดองนะฮะ แล้วก็เป็นบ๊ะจ่างครับบ๊ะจ่างนี้ลูกใหญ่มากเลยฮะ มีรสช่องวัดเจดขนมเปียกปูนนะฮะ หน้ากะทินะครับ มีซูชินะฮะ ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ สิบชิ้นนะฮะ ร้อยนะฮะ แถมหนึ่งนะฮะ โอ้ น่ากินมาก หน้าเน้นๆเลยนะฮะ ใครที่ชอบทานซูชินะฮะ เชิญเลยครับ ที่ชั้นหนึ่งและชั้นสองปาร์ค ห้างแปซิฟิกปาร์คศรีราชาชลบุรีนะฮะ มีข้าวหลามจิ๋วนะฮะ นี่เป็นขึ้นชื่อเลยครับ ใครที่ดูรายการ ผู้หญิงทำกินนะฮะ ก็จะเห็นนะฮะ มีของกินเยอะมากนะ มีวันที่สองถึงวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับ นี่ก็เป็นหมูยอนะครับ เป็นปลา ระเบิดนะครับ ลูกชิ้นปลาระเบิด มีไส้กรอกทอดอะไรต่างๆผมไปเดินช็อปมาซื้อมาเยอะเลยครับ ได้มาหลายอย่างเลยนะฮะ มีของกินหลากหลายนะครับ มีแต่ของอร่อยๆครับ ข้าวหน้าปลาซาบะนะฮะ รวมได้นะฮะ สองกล่องหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็เป็นปลา นะส้มไร้ก้างนะครับ ปลาหมึกชุบแป้งทอดตัวใหญ่ๆเน้นๆเลยนะฮะ โอ้ ของกินเยอะเลยครับ นาเดียก็ได้หลายอย่างเลยนะครับ มีตลาดมาจากชากแง้วนะฮะ นี่เป็นลูกชิ้นครับ โอ้โห ยืนต่อแถวกันมาฮะ เป็นลูกชิ้นนึ่งจากเชฟอ้อยนะฮะ ปลากิมไข่เต่านะครับ ข้าวเหนียวมูนนะฮะ เยอะเลยนะครับ อันนี้ตำเหล่าน้องแพรวนะฮะ โอ้โห แม่ค้าสวยมากนะฮะ อันนี้ตำกันอร่อยอร่อยเลยฮะ อันนี้เป็นสวนเยาวภานะครับ มีของจากเกษตรกรมานะครับ เป็นไอติมถั่วตัดนะฮะ ก็มาจากตลาดล่มหุบนะครับ เป็นลำไยมากแม่นะฮะ มีไข่หมึกแท้ๆเลยนะครับ ปิ้งปี๊บนะฮะ เป็นไข่หมึกย่างปี๊บ อร่อยอร่อยเลยนะครับ งานมีวันที่สองมิถุนาถึงวันที่สิบเอ็ดมิถุนา มิถุนายนนะครับ ที่ห้างแปซิฟิกพาร์คครับ